ครับ คลิปนี้ a ทู พี ขอนำเสนอ การ ทำขั้นตอนการผูกกระเป๋า ที อาร์ ซี ยี่สิบ และ บี พี ยี่สิบ พร้อมครับทำ สอง เอฟ เอ ให้เรียบร้อย มาดูกันครับขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนะไป ล็อกอินนะล็อกอิน นะครับล็อกอิน เอาล็อกอินมาให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินจากไหนครับ จากอีเมลหรือจากที่ตั้งหน้าจอที่เราสมัครไว้เรียบร้อย นะครับ ที่เราสมัครไว้เรียบร้อย ถ้าเราจะมาทางอีเมลก็มาอีเมลฉบับแรกของ ลิงก์ของการสมัคร นะสมัคร King นะครับ The The King นะซึ่งมีตัว N สี ม่วงๆกดเข้าไปครับ กดเข้าไป Verify นะครับ กดเข้าไป Verify อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะล็อกอินนะครับนะหรือจะไปล็อกอินที่หน้าจอโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยมาแล้วครับ ล็อกอินเข้าเรียบร้อย นะครับ มันล็อกอินเข้าเรียบร้อย ล็อกอินแล้วทำไงครับ เวลาทำ ขั้นต้นเขาจะทำ สอง เอฟ เอ เราก็จะมากดที่นี่ครับ สอง เอฟ เอ มันต้องผ่าน สอง เอฟ เอ ก่อนแล้วมันถึงจะ มาทำผูกกระเป๋าและ นะผูกกระเป๋าของ ที อาร์ ซี ยี่สิบ และ บี พี ยี่สิบ ได้นะครับ ผมจะนำพาไปดูนะครับเนี่ยกดเข้าไปที่สามขีดครับเนี่ยสามขีด กดไปแล้วก็ให้มากดปุ่มที่สองคือ Profile นะครับ กดปุ่ม Profile นี่ถ้าเกิด คนที่ยังไม่ได้ล็อกอิน มันจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ ขอให้จำไว้ขึ้น คิว อาร์ Code ขึ้น คิว อาร์ Code แล้วให้ทำวิธีแรกก็คือเอามือถือมาถ่ายนะครับ เอามือถือมาถ่าย นะเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายจะง่ายที่สุด ถ่ายปั๊บวางไว้บนโต๊ะ แล้วเราก็พับหน้าจอโดยการกดไปข้างล่างเนี่ยครับ กดไปข้างล่าง สามขีดซ้ายมือด้านล่าง กดปั๊บมันก็จะพับหน้าจอนะครับ กดไปที่สามขีดซ้ายมือด้านล่าง พับหน้าจอ แล้วเราก็ไปเอาที่ Authenticator นะครับ Authenticator นะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น เพราะว่านะเขาได้ safety ไว้แล้วนะครับ Authent แล้วเราก็กดไปที่ Authent เมื่อกดไป Authent แล้วเราจะต้องปฏิบัติดู แล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านล่าง ให้กดไปด้านล่างครับ กดไปด้านล่าง มันจะมีเครื่องหมายบวก พอกดเครื่องหมายบวกแล้วบรรทัดแรกเขาเรียกว่าอ่านว่าสแกน คิว อาร์ Code กดไปเลยครับ สแกน คิว อาร์ Code เราก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่ได้วางอยู่ สแกนปึ๊บจบเลยได้แล้ว คิว อาร์ Code หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือจดเลข จดเลขใต้ คิว อาร์ Code มานะครับ เลขมีเท่าไหร่เนี่ยนะนะ V สี่ X เจ็ด Y Z X Z R นะ T V R P อาร์ เจ็ด คิว นะครับ ถ้าเราจดไว้ให้เรียบร้อย จดแล้วเราก็มากด Authenticator นะครับ แล้วไปกดเครื่องหมายบวก แล้วกดบรรทัดที่สองเขาเรียกว่าคีย์ตั้งค่า การคีย์ตั้งค่าให้ตั้ง ชื่อก่อน ชื่อ King แล้วก็ตามด้วยอีเมลตัวที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับ King แล้วก็ตามด้วยอีเมล เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มัน King ตัวนี้นะ แล้วก็ป้อนเลขที่เราได้จดมา พอป้อนเลขมาปั๊บนะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ สาม หก เก้า สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหก ตัว ป้อนหกตัวก็ enter เข้าไป เราก็จะได้ คิว อาร์ code มาเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็เอา คิว อาร์ code มาป้อนนะครับ ป้อนเสร็จปุ๊บ มันจะโผล่มาหน้านี้แหละครับ นี่ นะครับ โผล่มาแล้ว นะ หลังจากนี้เราก็จะมาสร้างกันแล้วเนาะ สร้างกันนะครับ สร้างอันแรกเราก็มาใส่ username นะ มันใส่มาแล้ว อ่า อ่า เรียกว่า first name ชื่อเรา last name นามสกุล แล้วก็อีเมลมีพร้อม ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ย ตรงนี้ครับ ยู เอส ดี ที อาร์ ซี ยี่สิบ wallet address เดี๋ยวจะพานำไปดูเอามาติดตั้งนะครับ และอีกตัวหนึ่ง บี เอส ซี wallet address เนี่ย บี เอส ซี wallet address ใช้ BEP ยี่สิบ เอามาใส่หลังจากนั้นเราก็เอา authenticator ที่ได้สร้างไว้เอามาใส่ด้านล่าง งานมันก็จะจบสมบูรณ์ดี แล้วก็ เซฟไปนะครับ อ้าว ลองมาดูตัวแรกนะครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ อ่า กดสามขีด เห็นไหม ที อาร์ ซี ยี่สิบ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ตอนลิงโป เราก็ต้องไปที่ตอนลิงโป นะครับ ดูนะครับ ตรงเนี้ย นะ ที อาร์ ซี ยี่สิบ อยู่ที่ตอนลิงโป เราไปเข้ากระเป๋าตอนลิงโปครับ หัวจรวดเราเนี่ย นี่ นี่ หัวจรวด นะครับ อ่ะ กดเข้าไปครับ กดไปปุ๊บ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มีอยู่สองจุดที่สมควร สมควรมากๆ ข้อที่หนึ่ง จุดเนี่ยบรรทัดแรกนะครับ ใต้เนี่ย สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ใต้ดอลลาร์ ใต้มาเนี่ยบรรทัดนี้ บรรทัดนี้ บรรทัดนี้เนี่ย กดตรงนี้ครับเนี่ย กดตรงนี้ ลองกดดูครับ อืม เนี่ย อย่างเงี้ยผิดนะ กดแล้วมันไม่มา ต้องกดนี่ครับ อ่า ยังไม่ได้ใช่ไหม สองทีแล้วนิ้วใหญ่ นี่นะครับ นี่นี่สำเร็จแล้วเนี่ย ก๊อปปี้ติดนิ้วแล้วนะครับ อ้าว อีกวิธีหนึ่ง วิธีสองคือกดไปที่ไหน กดไปที่ receive ครับ receive เนี่ย กด receive แล้วเนี่ย address มันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย แล้วให้กดตรงนี้นะ ท้ายสุดเลยนะ ท้ายสุดเลย กด address นะครับ กดไปครับเนี่ย กดอีกทีก็ได้ อืม เห็นไหม copy <laughs> ได้ละ ได้ address นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ลงท้ายด้วยอะไร อาร์ จี เค วี นะครับอ่ะเราก็ได้ติดนิ้วมาแล้วติดนิ้วมาแล้วนะครับถ้าเราไม่เชื่อเราก็มาลองวางดูนะครับวางดูในไลน์ครับวางดูในไลน์ นะเนี่ยวางดูในไลน์ วางดูก่อนได้ นะว่ากระเป๋าเรามาสมบูรณ์ดีไหมเสียเวลาสักนิดก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ามาแล้วลองวางดู วางดูนะครับ วางดูปั๊บ ตรวจสอบดูให้มันมั่นใจเห็นไหมมีกระเป๋าเราที่ถูกต้องเห็นไหมกระเป๋าที่ถูกต้องแสดงว่าไปได้เพราะฉะนั้นเราก็จะไปวางกันที่โน่นเลยครับ นะครับวางกันที่หน้านี้เลยค่อยๆคลิกมันขึ้นมาอ้าว <laughs> นะค่อยๆคลิกมันขึ้นมาเนี่ยถ้าคลิกแรงนะทุกคนนะมันปราบเซียนจริงๆนะคุณจะมีปัญหาในเรื่องการคลิกนะครับเนี่ยมี community ก็ฆ่ามันทิ้งไปแล้วก็กดเนี่ยกดไปนี่สามขีดแล้วก็กดโปรไฟล์ใหม่ นะครับเนี่ยเห็นไหมมันมันหลุดไปแล้วแต่มันติดนิ้วมือแล้วเอาเราจะมาวางวางยังไงครับลองกดวางดู ครับวาง นี่แหละเนี่ยที่เขาปราบเซียนกัน มันไม่ยอมวางใช่ไหม อืม มันไม่ยอมวาง โอเค เราจะไปก๊อปปี้กันใหม่เนาะ B T R C ยี่สิบ Address ที่เขาทำไม่ได้กันก็คือ มันไม่ยอมวางใช่ไหม ถ้าวางได้แล้วนะมันก็จะวางเสร็จตรงนี้นะครับ วางเสร็จตรงนี้นะครับอ่า ลองไปดูตัวที่สองที่จะวางได้ไหมนะครับตัวที่สองก็คือ นะครับนะเดี๋ยวต้องมาฝึกวางนะครับวาง นะมันเป็นยังไง มันเป็นจังไดนะ เนี่ย วางลงไป เดี๋ยวต้องมาฝึกวางกันใหม่นะนะอ่ะถ้าไปหาตัวที่สองนะครับอ้าวฝึกฝึกตัวที่สองเลยครับตัวที่สอง B S C Wallet Address นะครับเราจะไปเอาที่ ที่ไหนครับไปที่ นะที่เป็น บี พี ยี่สิบ ก็ไปเอาที่อ่า ที่ MetaMask ครับ MetaMask เลื่อนไปนะครับเมื่อ MetaMask นะมีหรือยัง นะ BitKeep เอาไปออกไปก่อนนี่ MetaMask ครับ MetaMask นะกด MetaMask มาครับ กด MetaMask มาแล้วนะครับก็ล็อกอินเสีย บอกนะลองอีกครั้งหนึ่ง กดเข้าไปเห็นไหมเขามี safety ตลอด กดเข้าไปแล้วนะครับ กดเข้าไปแล้ว รอมันโหลดนิดนึงนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ MetaMask นะครับ MetaMask BEP ยี่สิบนะกดไปที่ BEP ยี่สิบครับ กดไปเลยนะครับกดไปแล้วให้ไปกดที่ Receive นะครับกด Receive กด Receive แล้วกระเป๋ามานะครับกด Receive กระเป๋ามา กระเป๋ามาให้มากด Copy ตรงนี้ นะซึ่งเราเนี่ย Copy แล้วครับ Public กดอีกทีเห็นไหมอ่าได้กระเป๋าจาก MetaMask ไปแล้วเราก็กลับไปเนี่ยกดสามจุดแล้วนะสามขีดซ้ายมือเลื่อนไปครับเนี่ยมาเนี่ยเปิดหน้าครับกดขาวๆดีกว่าเอ้าดูสิเห็นไหมมันหนีไปเลยนะครับนี่แหละ มันหนีไปมันทำให้ เรา เราติดปัญหากันนะ ทำให้เราติดปัญหาเนาะมันกลับไปกลับมามันอาจจะเปิดหลายหน้า นะครับต่อไปก็ต้องดูแลเครื่อง เครื่องของเรานะครับ หายไปเลย แบ็กกลับไปหน่อย มันบอกเปิดหลายหน้าเหลือเกินคุณนะอ้าวโอ้ไปถึง Verify เลย นะถอยไปมาก อ่ากลับมาดูเจอแล้วเจอแล้วกดเนี่ยพอกดมาแล้วก็ต้องมากากบาทตรงนี้แล้วกดโปรไฟล์เนาะโปรไฟล์เขาก็มาแล้ว นะ อ่ากดโปรไฟล์ แล้วก็ไปบรรทัดนะบรรทัดนะบรรทัดนี่ บี เอส ซี ครับ บี เอส ซี บี เอส ซี Wallet Address นะครับกดลงไปวางวางได้ไหมอืมอืมเนี่ย ทำท่าจะวางได้นะ
ว่า
โอเค
เข้าเพจที่ที่
สงสัยจะต้องไปทำการ Copy กันมาใหม่นะ อ๋อที่เขาวางกันไม่ได้ก็ตรงนี้แหละนะ
เออ ครับไม่ใช่ครับทีเนี้ยคือในกรณีของ proposal สักอย่างนะครับที่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ของ
อืมโอเค
คือ
นะ
เมื่อ
เนี่ยวางไม่ได้
เมื่อ สองเดือนที่ผ่านมาพอ
อื
มีเคสของกุ้งอะครับ
ม แล้วก็โอเคเราก็
ผมก็เพิ่งทราบจากพี่เกียวว่าในกรณี
มาหลังจากนั้นเราก็มาใส่ โอ ที พี
เราต้อง
โอ ที พี ก็คือสอง
ยื่นแบบ
เอฟ เอนั่นเอง นะครับ
สรรพากรด้วยครับในกรณีของ
แล้วก็กดเซฟ <laughs> ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับข้างล่างก็ไม่ต้องทำ นะครับก็เรียบร้อย นะโอเค
พูดถึงกรณี
ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
ใช่ใช่ทีเนี้ยพอ
สวัสดีครับ